สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกุมและลัคนากุมนะครับ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ของดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรย้ายราศีแล้วนะครับ เดินหน้าจากราศีมังกรนะครับ เข้าสู่ราศีกุม ณ วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ทีนี้เรามาดู ดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรย้าย หรือเดินหน้านะครับ จากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมทับราศีเกิดและลัคนากำเนิด จะส่งผลอย่างไรกับตัวคุณบ้างนะครับ อันนี้เป็นรอบสองแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ โอเค ประมาณนี้นะครับ เรามาดูที่สีแดงๆกันก่อนเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ อันนี้คือราศีกุมนะครับ คือราศีของตัวคุณเอง สี อ่า สีแดงคือลอลิงแม่นอากาศนะครับ มันหมายถึงลัคนาหรือราศีก็ได้ เพราะว่ามันเป็นจุดตั้งต้นภพตนุของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ย เมื่อโคจรถอยหลังมาเดือนที่แล้ว อ่า ประมาณหนึ่งเดือนกับหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมครับ อยู่ที่ราศีมังกรเนี่ยภพวินาศกุมกันกับดาวเสาร์เป็นคู่ขัดแย้ง อันนี้ขอทวนความนิดนึง จะได้ดูข้อแตกต่างเนาะ มันเป็นคู่เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ และภพวินาศเนี่ยหมายถึงการสิ้นสุด การพังทลาย การแตกสลาย การจบสิ้น การ สิ้นสุดนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย เมื่อดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากสองภพเรือนนะครับ ก็คือราศีธนูและราศีมีนนะครับ ราศีมีนมาจากเรือนการเงิน อยู่ในภพวินาศ หมายถึงการ เปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งอาจจะหมดกระเป๋าไปเลยก็ได้นะครับสำหรับคนบางคน พอวินาศหมายถึงสิ้นสุดไปเลย ดังนั้นเนี่ยพอการเงินเข้าสู่วินาศหมายถึงหมด ไม่เหลือเลยนะครับ มันต่างจากมรณะและก็อรินะครับ อริเนี่ยหมายถึงปัญหาเรื่องการเงิน แต่สามารถแก้ไขได้แล้วจบไป มรณะหมายถึงเงินรั่วไหล หมายถึงค่าใช้จ่ายที่ control ไม่ได้ หรือต้อง มีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นแล้วต้องเอาเงินไปอุด รอยรั่วตรงจุดนั้น มันหมายถึงการเสียหายเรื่องการเงินเฉยๆ เหมือนอรินั่นแหละนะครับ เหมือนกัน แต่วินาศไม่เหมือนครับ วินาศคือการจบสิ้น หมายถึงพังอย่างเดียว และมีดาวเสาร์รองรับเป็นเกษตรในภพวินาศอยู่แล้วเนี่ย มันหมายถึง คุณอยู่ในความไม่มั่นคงในสถานการณ์ทุกๆสิ่ง แต่คุณจะมั่นคงเป็นปึกแผ่นได้ในอนาคต ในลักษณะของการที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบจบสิ้นไปเลยก็คือสิ้นสุดนั่นเอง ชีวิตคุณจะต้องมีการรีเซ็ตกับค่าทั้งหมดบอกเลย เพราะเนื่องจากดาวเสาร์จะมาอยู่ตำแหน่งนี้ใช้เวลาถึง สามสิบ ปีนะครับ พูดง่ายว่าใครอยู่เกินอายุ เก้าสิบ ปี จะได้ดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้สามครั้ง ใครที่อายุไม่ถึง เก้าสิบ ก็จะได้สองครั้ง ส่วนมากจะได้สองครั้งกันนะครับ ก็ประมาณนั้น แต่การที่มีนัยยะสำคัญที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้ของคนลัคนาหรือราศีกุมเนี่ย สำคัญมาก มากที่สุดในดวงชะตาในชีวิตเราที่เกิดมาสามครั้งนั่นแหละ หรือสองครั้งนั่นแหละนะครับ คือครั้งใหญ่มากๆเลยนะ บอกเลย เพราะว่าอะไร มันเป็นดาวที่ช้าที่สุดไงนะครับ ไม่นับมฤตยูนะ เพราะไม่มีเจ้าเรือนนะครับ แต่ดาวเสาร์มีเจ้าเรือน ดังนั้นเนี่ย เมื่อมาอยู่ตำแหน่งนี้เกิดความมั่นคงในลักษณะของการพังทลาย ก็คือหมายความว่า พอจบสิ้น พอสิ้นสุดแล้วจะเริ่มต้นใหม่เมื่อดาวทุกดวงเนี่ยเดินจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม หมายถึงการเริ่มต้นใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะหมายความว่า เออ มีการรีเซ็ตกับค่าใหม่นะครับ มันยังอยู่ความไม่เสถียรอยู่ณปัจจุบัน สอง ปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม หกสาม แต่เอาง่ายๆ หนึ่ง ธันวาคม หกสี่ จำง่ายๆ นับไป สอง ปีครึ่ง ก็ประมาณ หกสี่ หกห้า อ่า กลางเดือน กลางปี หกห้า หรือ หกหก อะไรประมาณนี้ครับ เนาะ ก็จะทำให้ ทุกอย่างเนี่ยเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ แต่วินาศกุมลักษ์เนี่ย มันก็ยังมี เหตุที่อาจจะแบบเอฟเฟกต์นะครับ อืม อีก สอง ปีครึ่งได้อยู่เหมือนกัน แต่ไม่ ไม่รุนแรงเท่ากับที่อยู่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้มันหมายถึงการจบสิ้นที่หมายถึง อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในระดับ ชีวิตของเรา เช่น คนที่ไม่เคยไปต่างประเทศ มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศ เพราะภพวินาศแข็งแบบนี้มันหมายถึงการสิ้นสุดจากถิ่นเก่า และไปเริ่มต้นถิ่นใหม่นะครับ อ่า มันแล้วแต่ดาว ดาวทำมุมกันณปัจจุบันด้วยนะครับ ว่าคือมันอยู่สองปีครึ่งอะเนาะ บางคนเนี่ยถ้าดาวพันธุก็คือนี่ไง ดาวประจำตัวอยู่ในภพพันธุเนี่ยนะครับ มีเกณฑ์มากมากเลยสูงมากเลยที่จะมีการย้ายถิ่นฐานไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ และประเทศเรากำลังจะเปิดแล้ว ณ วันที่ หนึ่งใช่ไหมครับ อืม ก็หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็จะทำให้ทุกอย่างนั้น มีเกณฑ์ตรงจุดนั้น แต่ว่าอันนี้ชาร์ตคือ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมีสิทธิ์มากเลยที่คุณจะได้ไปต่างถิ่น ต่างถิ่นนี่หมายถึงไกลๆจากบ้านนะครับ แล้วก็ต่างประเทศได้ด้วยเนาะ พอมาทับลัคก็มีสิทธิ์ที่จะไปต่างประเทศเหมือนกันนะครับ ยังมีสิทธิ์ทั้งสองราศีนี้เลยเนาะ เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เอาคร่าวๆนะครับ ทีนี้เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรจากดาวเสาร์ที่เกิดการขัดแย้งเนี่ย เข้าสู่ราศีของตนเองเนี่ย ณ วันที่ แปด พฤศจิกายน หกสี่ ยังไม่มีกำลังครับ ศูนย์องศา ต้องรอประมาณปลายเดือนเนี่ย สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสบดีถึงจะซึมซับประมาณหนึ่งองศา คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยผมเคยไปถอดดูองศาของราศีแล้วนะครับ ดาวพฤหัสบดีใช้เวลาเดินทาง สิบสอง วัน อีก สองสาม วันก็จะครบหนึ่งอ่าครึ่งเดือนแล้ว ดังนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะเดินทุกๆครึ่งเดือนตอนหนึ่งราศีอ่าตอนหนึ่งองศา ดังนั้นเนี่ย เมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนเนี่ยก็ประมาณหนึ่งองศากว่าๆแล้วก็เริ่มเริ่มได้รับผลแล้วครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยก็จะซึมซับราศีของตนเองดาวพฤหัสบดีกุมลัคหรือกุมราศีใครเนี่ยมันหมายถึงได้โชคได้ลาภผู้ใหญ่มากุมตัวหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะมองเห็นตัวเราเราสามารถ present หรืออ่า เราอยู่ของเราดีๆก็ได้เนี่ยปกตินี่แหละแต่มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ได้แต่ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระวัง ใครที่มีดาวร้ายเนี่ยอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยเล็งมาเนี่ยจะไม่ได้รับผลที่ดีเพราะเนื่องจากดาวร้ายปะทะกันครับจากมิตรกลายเป็นศัตรูได้ด้วยอย่างเช่น ใครที่มีดาวอาทิตย์อยู่ในราศีสิงห์เป็นเกษตรแต่มีองศาทับกับดาวพฤหัสบดีในราศีกุมทับราศีเกิดเนี่ย ผู้อุปถัมภ์กลับไม่ได้ให้ ให้ผลที่ดีนะครับ เออกลับเป็นตรงกันข้ามไปเลยคือนอกจากดาวมฤตยูที่แปลว่าพลิกผันแล้วเนี่ยไอ้ดาวที่เล็งกันที่ที่เล็งกันเนี่ยนะครับ แล้วมีองศาทับกันเนี่ย จากมิตรกลายเป็นศัตรูได้เหมือนกันเออดาวคู่มิตรที่ให้ผลประโยชน์สูงสุดเลยนะดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงคนอุปถัมภ์นะครับเอออุปถัมภ์เหมือนกับคนเปย์ครับพูดง่ายๆเนาะไม่ได้หมายถึงเกื้อกูลนะหมายถึงอุปถัมภ์เลยนะครับก็หมายถึงแบบ เปย์หนักๆแบบเหมือนมีป่าเปย์อ่ะเอออะไรประมาณนั้นนะครับเออแต่ว่ามันไม่ได้เพราะว่ามัน จากมิตรเป็นศัตรูไปแล้วอะครับอืมอะไรประมาณนั้นนะครับไม่กินเส้นกันเลยทันที ประมาณนั้นทีนี้ ใครเกิดราศีเกิดราศีสิงห์ไม่ใช่ลัคนาสิงห์นะครับหมายถึงเกิด ลัคนากุมแต่ว่า เกิดราศีสิงห์มีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยเล็งกันได้คู่มิตรคุณจะได้ คือช่วงที่ปังที่สุดในรอบสิบสองปีของคนที่เกิดในราศีสิงห์ลัคนากุมเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ถือว่าคุณจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์แบบ เต็มๆแต่องศาห้ามทับ กันกับดาวพฤหัสบดีในดวงชะตาด้วยใครมีดาวพฤหัสบดีอยู่ที่นี่แต่มีดาวที่อยู่ที่เนี่ยต้องดูองศาด้วยครับว่ามันทับกันไหม ยิ่งแรงยิ่งดีเลยครับแต่ถ้าแต่ถ้าทับกันไม่ดีนะแต่หมายถึงเหลื่อมกันนะเหลื่อมกันได้นะครับอืมคือองศาไม่ทับกันนะนั่นแหละได้ทีนี้ ดาวพฤหัสบดีเขาเรียกว่าโกมุตเกณฑ์หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้มีปัญญาแต่การที่จะรู้ไม่ได้แปลว่าอ๋ออยู่เฉยๆก็ได้ก็ก็ฉลาดขึ้นมาไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่คือชีวิตนี้โลกใบนี้ไม่ใช่ไสยศาสตร์คำว่าไสยศาสตร์ต้องลงมือทำ ขออภัยครับอ่ามันต้องลงมือทำเนาะคืออย่างนี้ แม้กระทั่งอวิชชาหรือไสยศาสตร์เนี่ยเขาก็ต้องไป เรียนไปอะไรกันใช่ไหมประมาณนั้นหรือไปจ้างว่าว่าจ้างเหมาผีอะไรก็ว่าไป แต่ว่า มันไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วจะเป็นผู้รู้ขึ้นมานะครับ หมายถึงคุณต้องเรียนรู้เพิ่มเติมดาวพฤหัสบดีทับราศีใคร จะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมครับ เรียนรู้พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็พัฒนาศักยภาพด้วย ถึงจะได้คุณประโยชน์สูงสุดของดาวพฤหัสบดี หมายถึงคุณเนี่ยจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับ เรื่องของการเรียนรู้ คือหมายถึงว่าพอเราเรียนรู้ปุ๊บ เรามีพัฒนาศักยภาพของเราจากเคย มีความรู้พื้นฐานกับชำนาญในบางเรื่อง พอผู้ใหญ่เห็นอ้อคนนี้มีแววนะ แบบ เอาการเอางานหรือมีความฉลาด เขาก็จะส่งเสริมผลักดันเป็นลักษณะนี้ครับ ดาวพฤหัสบดีตรงจุดนี้จะหมายถึงแบบนี้ แล้วถึงจะหมายถึงเราจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากดาวพฤหัสบดีนั่นเอง เวลาไปฟังคำพยากรณ์จากช่องช anel อื่นเนี่ยต้องระวังนะครับ ระวังจะโดนหลอก ไม่ใช่ว่าดาวพฤหัสบดีทับ เออ ราศีเราลัคนาเราโอ้ดีรวยนู่นนี่นั่น มันรวยมันดีจริงครับ อันนี้ไม่ได้เถียงเขานะ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกเหตุผลว่า บุคคลใดบ้างที่จะได้ และต้องทำอย่างไรถึงจะได้ เขาไม่ได้พูดครับ แต่เขาแค่บอกว่ามีเกณฑ์ เพราะว่า กลุ่มราศีหรือกลุ่มลัคนาเนี่ย คือกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในเกณฑ์ที่ จะได้รับสิ่งนั้น หรือจะโดนในสิ่งนั้น เช่น อัน อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่าเวลาฝนตกกลุ่มลัคนากุมอยู่กลางแจ้ง ทำงานอยู่กลางแจ้ง เขาบอกว่าพยากรณ์บอกว่าวันนี้ กลางวันช่วงเที่ยงฝนจะตก กลุ่มประเภทราศีกุมที่ระแวงจะพกร่ม คนที่แบบเรื่อยๆเฉยๆแบบไม่ได้สนใจอะไรคือแบบลุยๆหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยมี ลักษณะของการที่แบบมองโลกในแง่ร้ายมาก ก็จะบอกอ๋อไม่เป็นไรเปียกก็ช่างมันหรือบางทีก็ไม่ได้สนใจกับคำพยากรณ์ก็ไม่ได้เอาร่มไป ดังนั้นเนี่ยเมื่อถึงกลางวันปุ๊บฝนตกตามที่ กรมอุตุบอก พวกที่ประเภทระแวงเนี่ยเขาจะมีร่มเขาจะไม่เปียก แต่คนที่ไม่ได้พกร่ม มีกลุ่มหนึ่งวิ่งเข้าร่มทัน ก็แปลว่าอ่ะรอด แต่อีกกลุ่มประเภทหนึ่งที่ไม่รู้ฟ้ารู้ฝนไม่ไม่ได้สังเกตสังกาอะไรการรอบคอบในดวงชะตาไม่มี ก็กลายเป็นว่าเดินฝนเต็มๆก็เปียกไปนะครับ คนที่มีร่มก็กางร่มไปก็รีบวิ่งเข้าร่ม หรือจะกางร่มอยู่อย่างนั้นก็ไม่เปียกอะไรแบบนี้ นี่คือคำพยากรณ์แบบ คร่าวๆ เพราะอันนี้ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ คุณต้องเข้าใจก่อน นี่คือวิธีการดูดวงที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่า อ๋อ ดาวพฤหัสบดีทับราศีคุณเนี่ยรวย กลายเป็นว่าคนราศีกุมจะต้องรวยทุกคน มันตลกไหมครับ อืม ดังนั้นเนี่ยฟังดีๆนะครับ ฟังหูไว้หู อย่า อย่าคิดว่าเขาพูดแล้วจะเป็นเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ครับ อืม เพราะว่าอะไร ตัวนักพยากรณ์เองรู้ดี เพราะว่าเราก็ต้องอยู่ในภายใต้ สิบสอง ราศีนี้แหละ ราศีใดราศีหนึ่ง แต่พอดาวมันเดินเข้ามา มันบอกว่ามันจะดี เราก็เคยเจอแล้วว่าถ้าเราไม่ทำหรือจังหวะที่เราไม่ใช่ มันก็ไม่ได้จะรวยอย่างที่บอกอะไรแบบนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยบอกเลยประสบการณ์ของตัวผมเองเนี่ยที่เจอมันก็ไม่ใช่นะครับอืมดังนั้นเนี่ยฟังหูไว้หูนะ อย่าไปเชื่อคนง่ายนะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีจะให้ผลด้านใดบ้าง เพิ่มเติมรายละเอียดเจาะลึกลงไป ดาวพฤหัสบดีมาจากสองเจ้าเรือนคือธนูและก็มีน แน่ๆคือการเงินรายได้นะครับ เอาเอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกันเนาะง่ายกว่า อ่า กระดุมพระตนุหมายถึงการเงินมันหล่นทับตัว หมายถึงเงินเนี่ย กอง กองอยู่บน คือเรานั่งอยู่บนกองเงินกองทองพูดง่ายๆนะครับ เราหรือคำพยากรณ์จะมองให้เห็นภาพชัด เป็นประมาณว่าเราจะเห็นลู่ทางในเรื่องของการเงิน การหาเงิน การหาเงินได้ง่าย เรามีช่องทางแล้ว แต่ยังไม่ได้นะครับ แค่เห็นก่อน แต่คนที่จะได้หมายถึงบุคคลนั้นเนี่ย เห็นแล้วทำ เห็นแล้วเรียนรู้ เข้าวิ่งเข้าไปเอาโอกาสนั้น เขาเรียกโอกาสนะครับ หมายถึงฟ้าเปิด หมายถึงดวงเปิด หมายถึงคนกำลังดวงดี ลักษณะของการเงิน อันนี้คือดัง ปังมากสำหรับคนลัคนากุมและราศีกุมเนาะ การเงินมาทับตัวเนี่ย หมายถึงคุณได้เงินง่ายๆ หมายถึงคนเห็นช่องทาง มีการขับขยายเรื่องการเงิน มีการเงินที่ไหลเวียนเงินขึ้นมาดีขึ้น แต่บางคนบอกว่าไม่เห็นจะดีเลยอาจารย์ เพราะว่าคุณอาจจะมองเห็นแต่คุณทำไม่ได้ไง หรือบางคนไอ้คุณต้องเข้าใจก่อนว่าการดูดวงแผนที่แห่งกรรมเนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์ว่า คุณจะต้องเป็นไปตามนั้น แต่ผลที่จะเป็นไปตามนั้น สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือแรงกรรม กรรมคือการกระทำ อย่ามองไปทางไสยศาสตร์นะครับ กรรมคือการกระทำ หมายถึง เรามีศักยภาพแค่ไหนอะ เราอยู่ตำแหน่งไหนอะ เรามีความคิด มีศักยภาพแค่ไหนอะ ที่จะได้เงิน คนบางคนมีศักยภาพก็ได้แค่ พนักงาน คนบางคนมีศักยภาพได้เป็นหัวหน้า มันก็ได้เป็นหัวหน้า ก็ได้เงินตามระดับนะครับ พูดง่ายๆเนาะ ดังนั้นเนี่ย เรามีศักยภาพแค่ไหน เราก็ต้องได้เงินแค่นั้น อันนี้คือเป็นเหตุและผลที่ถูกต้อง เราอย่าไปมโนนะครับว่า อ๋อ ฉันเป็นพนักงานปกติ แล้วอยู่ดีฉันจะได้เงินเท่ากับผู้บริหาร มันไม่ใช่ครับ มัน มันฟังดูแล้วมันตลกไหมอ่ะ อืม โลกใบนี้ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ อืม บอกเลย ดังนั้นเนี่ย ถามว่าง่ายไหม มันก็ง่ายสำหรับคนที่เห็นช่องทางแล้วลงมือทำ ผมเข้าใจนะว่า เราอะเข้าใจยังไง เพราะตัวผมอะเคยผ่านมาหมดนั่นแหละ เพราะว่านักพยากรณ์ทุกคนรู้หมดนั่นแหละว่าเคยผ่านช่วงจังหวะที่ไม่รู้มาก่อน ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องแบบเออมโนเพ้อฝันไปอย่างนั้นเหมือนกันหมดนั่นแหละ แต่พอมันถึงพอเราเรียนใช่ไหมครับ เรารู้แล้วมันไม่ใช่ มันก็จะตัดช้อยออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบเราเข้าใจและตกผลึกแล้วว่า การที่ดวงดาวเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรกับตัวเรามาก แต่เป็นแค่การอ่านให้เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา แต่ดวงดาวไม่ได้เสกเงิน ไม่ได้ให้โอกาสอะไรกับเราเลย แต่เขาแค่บอกล่วงหน้าเฉยๆครับ แต่ตัวเราเองต่างหากที่เป็นคนทำมันเอง บอกเลยว่ามนุษย์เราเนี่ย ตัวเราเองเนี่ย เป็นสิ่งที่วิสุทธิ์ที่วิเศษที่สุดในจักรวาลนี้ เพราะอะไร เราสามารถ รักษาตัวเองได้ ยาปฏิชีวนะ ยารักษาโรคทุกอย่างเนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวรักษาเรานะครับ แต่มันไปออกฤทธิ์กระตุ้นให้อวัยวะของเราเนี่ยทำงาน แล้วให้เราไปแก้ตรงไขในจุดที่เราบกพร่องที่เรากำลังป่วย แล้วเราก็หายด้วยตัวเราเอง นี่ไงครับ เข้าใจหรือยังคอนเซ็ปต์ โชคลาภก็เช่นเดียวกัน ทุกอย่าง ทุกอย่างได้จากน้ำมือกับมันสมองของเรา เราจะชก อ่า แต่มันจะมีองค์ประกอบนิดนึงตรงที่ว่าโชคลาภ แต่คำว่าโชคลาภต้องอยู่ที่จังหวะและโอกาส นี่คือดวงดาว ดวงดาวเป็นตัวบอกว่าโอกาสไหนที่คุณจะได้ โอกาสไหนที่คุณจะดวงตก โอกาสไหนที่ แล้วก็วิธีการแก้ไขว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงดวงชะตาอย่างไร จะต้องแนวโน้มเปลี่ยนแปลงกรรมอย่างไร กรรมในที่นี้ การเปลี่ยนแปลงกรรมจำไว้นะครับ อย่างหนึ่งว่ากรรมแก้ไขได้ แต่ไม่ใช่หมายถึงแก้ไขในอดีต หลายคนบอกว่ากรรมแก้ไม่ได้ ใช่ แต่หมายถึงกรรมในอดีตแก้ไม่ได้ แต่กรรมในปัจจุบันแก้ได้ มีอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นคนที่แบบเออล้างสมองผมอีกทีหนึ่งว่า ตอนแรกผมก็เชื่อกับตามคนอื่นว่ากรรมเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้ แต่เปล่าครับ กรรมสามารถแก้ไขได้ แต่วงเล็บปัจจุบันเท่านั้น กรรมในอนาคตและกรรมในอดีตแก้ไขไม่ได้จริงอย่างที่เขาว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาพูดถูกครึ่งหนึ่งแต่ผิดครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะเขาไม่ได้ลงรายละเอียดว่ากรรมในปัจจุบันแก้ได้ อ้าว ถ้ากรรมปัจจุบันแก้ไม่ได้ คนเกิดมาจนก็ต้องจนตลอดชีพสิครับ ถูกไหม ก็ไม่มีวันที่จะรวยขึ้นมาได้ ถูกไหม แต่มันไม่ใช่ เจ้าสัวหลายๆคนก็จนมาก่อนนะครับ เสื่อผืนหมอนหมอนใบเนี่ยมาจาก ล่องเรือมาจากจีนเนี่ยนะครับ แผ่นดินจีนเขาเรียกว่าจีนแตกใช่ไหม เออ เวียดนามก็เหมือนกัน เวียดนามแตกอย่างเงี้ย เขาก็มาหากินในเมืองไทย สุดท้ายเขาก็ร่ำเขาก็รวย เขาก็มีเงินเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยดวงชะตาแก้กรรมได้ แต่กรรมในปัจจุบันเท่านั้น ด้วยความ มุมานะและพยายามนั่นเองเนาะ สมองสองมือพูดง่ายๆนะครับ เหงื่อไม่ออกตามรูขุมขนก็ไม่ได้ตังค์ อันนี้เราต้องเข้าใจว่านี่แหละคือ ชีวิตมนุษย์นะครับ ต่อไปอีกหนึ่งภพเรือนราศีธนูเนี่ย มาจากภพเรือนลาภะดีเวอร์ดีวังปังปุริเย่มากสำหรับคนที่เกิดราศีกุมและลัคนากุม จำไว้ครับว่า ดวงคุณกำลังดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปี ที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งทับราศีเกิดและลัคนากำเนิด ไม่ต้องไปอิดออด ไม่ต้องไปบอกมันไม่ดีสักที คุณดีกว่าคนอื่นแล้วอะใน สิบสอง ราศีอะบอกเลย แล้วคุณบอกว่าคุณไม่ดีแล้วใครจะดีกับคุณน่ะ ถูกไหม แสดงว่าคุณน่ะมีของดีอยู่ในตัวแต่คุณไม่เห็นค่า เนี่ยจำไว้เลยนะ ใครที่บอกว่าตอนนี้มันไม่ดีเนี่ย แสดงว่าคุณทำไม่ถูกต้อง คุณยังมองภาพไม่ออก คุณยังไม่เห็นโอกาส แล้วจะโทษใครล่ะครับ ในเมื่อชีวิตนี้เป็นของคุณ คุณก็ต้องทำเองอะ เออ แต่ว่าผมก็ได้แค่ชี้แนะชี้แนว อะไรประมาณนี้เนาะ ลาภะเนี่ยแปลว่าโชคลาภการเงินโชคลาภการเงินมากุมตัวเนี่ยดีเวอร์จะเอาอะไรอีกนะครับอืมเนาะ ต้องเข้าใจครับว่าเป็นจุดที่ฟ้าเปิดแล้วดีที่สุดแล้วแต่อันนี้คือเหลือเวลาอีกไม่นานนะครับบอกไว้เลยว่าเหลือเวลาอีกแค่ครึ่งเดียวหมดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้และยังไม่ตื่นรู้เนี่ย รีบตื่นรู้ซะดาวพฤหัสบดีหมายถึงความรู้คุณต้องรู้สักทีว่าคุณกำลังโชคดีที่สุดแล้วในบรรดาสิบสองราศีทั้งโชคลาภเรื่องการเงินมากุมตัวจะเอาอะไรอีกนะครับถือว่าดีสุดๆแล้วแต่มันได้อยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าดาวราหูดาวประจำตัวเนี่ยไปเป็นพันธุอ่ะก็ดีอีกไม่เห็นจะมันจะเสียตรงไหนเป็นนิดไงหมายถึงอ่อนกำลังหมายความว่าคุณต้องขยันให้มากเรียนรู้ให้มากหาทางลัด คือต้องราหูเนี่ยมันมีเล่ห์เหลี่ยมแปลว่าคุณต้องใช้ ลัคนากุมมีเล่ห์เหลี่ยมอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแต่คุณต้องใช้มันให้เป็น acting ให้เป็นนะครับคือเขาเรียกว่าเหมือนภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่า acting อะนะหมายถึงว่า คุณต้องรู้จักใช้เล่ห์เหลี่ยมให้เป็นนะครับแล้วคุณจะได้รับผลอย่างรวดเร็วเพราะราหูเนี่ยหมายถึงกลยุทธ์คุณต้องใช้กลยุทธ์ให้ได้แล้วคุณจะสามารถ คว้าทรัพย์สินเงินทองตรงจุดนั้นโชคลาภเนี่ยแปลว่าได้ง่ายนะครับเงินเนี่ยมาง่ายเอาพูดง่ายๆนะครับมันวางอยู่ต่อหน้าคุณแล้วแต่คุณจะจับมันได้หรือไม่นะครับใครที่รู้คุณก็จับเงินได้แต่คุณไม่รู้ต่อให้วางตรงหน้าคุณก็เอามันไม่ได้ครับบอกไว้เลยเนาะดังนั้นเนี่ย พยายามเรียนรู้ให้มากครับแล้วคุณจะหามันเจอแล้วคุณก็จะจับมันได้นั่นเองเนาะยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกอย่างเริ่มดีแล้วตามองศาของดาวพฤหัสบดีนะครับยังไงก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ